สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ พลังงานของคุณนะในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มีไพ่ Six of Water นะคะ The World แล้วก็ หก เหรียญนะคะ มี หก ถ้วย หก เหรียญ The World นะคะ เรารู้สึกว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้อาจจะกำลังนึกถึงอะไรเก่าๆนะคะ ความทรงจำเก่าๆ คนเก่าๆ สถานที่บ้านเกิดนะคะ หรือที่ที่คุณจากมาอะไรแบบนี้ อะไรที่เป็นอะไรเก่าๆของคุณนะ หลายๆคนอาจจะนึกถึงเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าพลังงานจริงๆช่วงนี้เนี่ยมีเป้าหมายกับความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะ ชาวธาตุไฟ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ มีไพ่หกเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากที่จะมีสภาพคล่องในเรื่องราวของการเงินที่สำหรับว่าเราสามารถที่จะมีใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีเหลือสำหรับแบ่งปันเนาะ สำหรับการให้ได้มากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนาะ ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณความสุขในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปเลยนะ หัวข้อนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มีพลังงานดีๆในการใช้ชีวิตประจำวันนะ มาดูกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ความสุขของชาวธาตุไฟในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ มาดูกันนะคะ โอเค The High Priestess นะคะ สองเหรียญ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ มันขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ มี สิบ เหรียญมาเลยนะคะ เรามองว่าสภาพคล่องทางการเงินน่ะกำลังมาหาชาวเมษสิงห์ธนูแล้วนะ ชาวธาตุไฟคะ การเงินได้รับการเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะ คุณน่าจะได้มีช่องทางในการหารายได้ หรือว่าได้รับเงินที่มัน เอ่อ เรียกว่าเหมาะสมเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นนะคะ รู้สึกว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็มีเงินเยอะกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ สองเหรียญขึ้นมาเรามองว่าคุณบริหารจัดการการเงินได้ มันสามารถที่จะหมุนเงินได้ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีในเรื่องของการติดขัดในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะคะ แต่ช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปนะ เรามองว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี้ยมันจะค่อนข้างดีขึ้นนะ แล้วก็มีไพ่ราชา อ่า ราชินีถือไม้เท้านะคะ กับ The High Priestess ขึ้นมาด้วยนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของการทำงานที่จริงจัง ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราพยายามมาอย่างหนักหน่วง หรือว่ามีความเพียรพยายามมาก่อนหน้านี้มากๆนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายหลายๆคนเขาจะได้ประจักษ์แล้วแหละเหมือนกับเห็นแล้วก็ยอมรับความสามารถของคุณว่าคุณทำงานเหนื่อยทำงานหนักแล้วก็เอ่อค่อนข้างมีความสามารถในการงานจริงๆนะคะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาด้วย หลายๆคนน่าจะมีบุคลิกที่ดูน่าค้นหาหรือว่าดูน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ Seven of Swords นะคะ ขึ้นมา Six of Swords เจ็ด ดาบ หก ดาบ The Tower ยังไงคะ The Hermit นะคะ ความสุขที่จะเกิดขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้เรามองแล้วแหละว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนอาจจะแบบรวดเร็วนะคะ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงได้จริงๆ ด้วยมีความกระทันหันเกิดขึ้นมาได้นะคะ หลายๆคนนะที่ไม่จริงใจกับคุณนะคะ คุณอาจจะไม่เอาเข้ามาไว้ในชีวิตขอเดิน move on ไปต่อเลยนะคะ แล้วก็ The Hermit ขึ้นมาด้วย รู้สึกว่าคุณมี safe zone ของตัวเอง มีพื้นที่ส่วนตัว ให้เวลาสนใจกับสิ่งที่ตัวเองโฟกัสนะคะ อาจจะในเรื่องของการศึกษาต่อก็ได้นะสำหรับบางคนนะ น่าจะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเรียนเรื่องที่เราสนใจนะคะ หรือว่ามีพื้นที่มี space ให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ และมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถที่จะ move ไปข้างหน้าได้อย่างสวยงามนะคะ โอเค มาดูเพิ่มเติมกันนะจ๊ะ อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ ยังไง ขอไพ่เล่าเรื่องเลย มีไพ่ The Star ขึ้นมา The Lover ว้าว สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้านะคะ คือต้องบอกว่ามี The Star นะคะ The Lover สี่ไม้เท้าเนี่ยหลายคนนะ ถ้าบอกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้เจอเนาะกับใครที่คุณรู้สึกว่าเป็นโอกาสเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรัก เขาค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นนะคะ หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันเป็นความหวังครั้งใหม่ได้นะคะ กับคนคนนี้เนี่ย อะไรที่ก่อนหน้านี้มันไม่มั่นคงอะ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย มันมีแนวทางที่จะนำไปสู่แบบความมั่นคงในอนาคตได้นะคะ เรารู้สึกว่ามันต่อยอดไปได้นะ คือมีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมา มีพลังงานของการแบบเฉลิมฉลองด้วยนะคะ สำหรับบางรายนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะ แต่ว่ามีในเรื่องของห้าไม้เท้าขึ้นมา หลายๆคนก็อาจจะต้องลดอีโก้หรือความมั่นใจในตัวเองลงบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปข้างหน้าได้แบบราบเรียบ เอ่อ ราบรื่นมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็เอ่อ อยากให้มันไปในระยะยาว มีโอกาสในการปักหลักปักฐานอะไรกันแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ขอดูเป็นคำแนะนำจากไพ่เลย มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ สี่ถ้วยจ้า King of Swords นะคะ หลายๆอย่างเราก็ต้องพยายามที่จะตัดจบมันไปให้ได้นะคะ มีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาด้วย สี่ถ้วยขึ้นมานะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูคะ คุณอย่าไปยึดติดหรือว่าเสียดายกับอะไรเก่าๆอดีตที่มันผ่านมาแล้วเนาะ บางอย่างเราอาจจะทำพลาดหรือว่าเราอาจจะเคยผิดพลาดไปเนี่ย ก็ไม่ต้องเก็บมาคิดมากใส่ใจแล้วแหละ เดินหน้าให้มีความสุขดีกว่านะคะ โฟกัสกับสิ่งที่ควรโฟกัสอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นกับชีวิตคุณก็ไม่ต้องไปโฟกัสได้เนาะ เรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง ขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ คำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนิดนึง มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะ พลังงานความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะคะ จากการที่คุณพยายามอย่างหนักมากๆเลย เรามองว่าคุณจะประสบความสำเร็จเนาะ ในเรื่องราวที่คุณมุ่งหวังตั้งใจหรือมีเป้าหมายเอาไว้นะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาด้วยนะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณควบคุม control ชีวิตของคุณได้ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ในการได้มีความมั่นคงในเรื่องราวของการงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พลังงานการประสบความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูคะ เรามาดูลัคนาราศีดีกว่าว่าสำหรับในเรื่องของเราของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีใครเข้ามาบ้างนะ ชาวราศีกันนะคะ ลัคนาราศีกัน ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ คลิปนี้เป็นคลิป Random สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ